สวัสดีครับ อือหือเสียง <laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ มารับก่อนเกมกัน สวัสดีทุกคนที่ตอนนี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อนๆมาพูดคุยกันด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่มาดูย้อนหลังก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะแล้วก็ ใครที่ดูแล้วชอบใจการกด subscribe กันแล้วนะ แต่ในทุกช่องทางอื่นยังไม่ได้กด follow ยังไม่กดติดตาม ฝากกด follow ฝากกดติดตามนะครับผมในทุกแพลตฟอร์มของ bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่มาดูย้อนหลังนะ view product ข้างล่างนี้สินค้าน่าสนใจเพียบเลยนะครับผมไปตามๆกันได้นะครับอ่ะ สารภาพเลย มาผิดไป <laughs> ตื่นสาย คือเมื่อวานอ่ะ คือเมื่อวานอ่ะมันมี press con ของ Enzo Maresca แล้วเนาะเห็นแล้วแหละ เห็นแล้ว แล้วก็ เออ เออกลับมาดึก เมื่อวานกลับมาดึกไป มากลับมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปจับฉลากอะไรประมาณอย่างนี้มาเนาะแล้วก็เสร็จไปเริ่มจับของขวัญอะไรมาอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ กลับมาก็ดึกแล้ววะ ไปรับลูกไปอะไรก็ดึกอีกก็เลย เออถ้าอย่างนั้น เออก็เลยตั้งใจว่าจะมาไลฟ์ จะมาไลฟ์ประมาณนี้คืนนี้เออประมาณนั้น เพราะคิดว่าสารภาพเลย เพราะคิดว่าเชลซีจะเตะวันพรุ่งนี้ไอชิบหาย <laughs> ตื่นมา ตื่นมาวันนี้มันมีเตือนไว้วันนี้มีแข่งนะ เอ้าปะโทยังไม่ทำไลฟ์ก่อนเกมเลยนะครับผมก็อ่ะก็เลยเอาเอาช่วงนี้เนี่ยมามาไลฟ์ในตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปข่าว เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าฟิตๆหน่อยเดี๋ยวอาจจะทำหลังจากนี้ด้วยเหมือนกันนะ เข้าใจแหละคนน้อยมาผิดเวลานะครับผมไม่เคยมาไลฟ์เวลานี้เลยนะเอาใครที่ดูอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมอ่ะก็สวัสดีคุณชัยชาญด้วยนะครับผมอ่ะคืนนี้ขอชนะเพื่อเลือกเออเพื่อ เรียกสิเรียกความมั่นใจนักเตะกลับมาฉลองปีใหม่อ่าใช่เนี่ยจะเป็นนัดแรกนะหลังจากเข้าศักราช สองพันยี่สิบห้า นะอ่ะก็เดี๋ยวเราดูว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมก็วันนี้เหมือนเดิม ทั้งบทสัมภาษณ์นะบทสัมภาษณ์นี่จัดเต็มเลยนะครับผมแล้วก็มีสถิตินะแล้วก็คาดเดา line up คาดเดาสกอร์กันด้วยนะครับผมอ่ะอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะก็เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผมจริงๆวันนี้เนี่ย ข่าวไม่เยอะข่าวไม่เยอะนะเพราะว่ามันจะเป็นวันแข่งเนี่ยแหละเออก็งงเหมือนกันว่าตอนแรกก็เอ้ยทำไมมันไม่ค่อยมีข่าวเลยไม่ค่อยมีข่าวเลยว่าเออก็อ๋อใช่คือแข่งวันนี้ <laughs> แข่งวันนี้ก็เลยเออ คือเมื่อคืนน่ะก็เลยแบบเออหรือว่าไลฟ์ประมาณแบบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนดีว่าจะมีคนดูไหมอะไรประมาณนี้ก็เออไม่เอาดีกว่าก็เลยว่าเอออย่างที่บอกแหละ ว่ามันมันจำวันผิดอ่ะง่ายๆแหละจำวันผิดเนาะก็เลยทุกอย่างแม่งก็เลยเลื่อนไปโดมิโนหมดเลยแล้ววันนี้แบบบวกกับตื่นสายด้วยก็เลยโอ้โหไปกันใหญ่เลยตอนแรกว่าเอ้ยแบบเฮ้ยทำคลิปข่าวก่อนแล้วก็ค่อยมาไลฟ์อะไรประมาณอย่างนี้เนาะโอ้โหแม่งรวนไปหมดรวนไปหมดนะครับผมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะใครมาดูย้อนหลังก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เอออ่ะย้ำนะแข่งเมื่อไหร่แข่งคืนนี้นะคืนนี้คืนวันเสาร์นี้นะครับผมเวลาสี่ทุ่มนะเชลซีเนี่ยจะไปเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับผมเวลาสี่ทุ่มนะจะไปเยือนบ้านของคริสตัลพาเลซนะครับผมเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับผมก็วันนี้ เอ่อถ้าสมมติเอาเอาเรื่องหนึ่งก็คือชาโลบาจะไม่ได้ลงนะเพราะชาโลบาเป็นนักเตะยืมตัวของเชลซีอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะก็จะไม่ได้เจอทีมต้นสังกัดอยู่แล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวจะเล่าในคลิปข่าวด้วยนะชาโลบาเนี่ยเรียกกลับมาจากการยืมตัวไม่ได้ด้วยนะไม่มี option เรียกกลับนะครับผมแล้วคือตอนนี้คิดดูดิเซนเตอร์ของเชลซีแม่งเจ็บไปสองตัวใช่ป่ะ เจ็บไปสองตัวโฟฟาน่าบาเดชิลเดี๋ยวจะพูดในในบทสัมภาษณ์ด้วยของมาเลสกาด้วยนะครับผมก็ เออหลายๆอย่างหลายๆอย่างก็คือ มันมันทำให้เราคิดมันทำให้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องซื้อกองหลังใหม่หรือเปล่าถูกป่ะ อ่ะแล้วก็การที่เราไปเอาแบบเราไปดึงอันเซลมิโน่กลับมาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้การันตีนะว่าน้องเนี่ยจะได้เล่นชุดใหญ่ด้วยต้องรอดูฟอร์มก่อนด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะไม่รอแล้วแล้วกันนะไม่รอแล้วกันคนน้อยก็ไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ ไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของเอนโซมาเลสกาก่อนแล้วกันนะครับผมเมื่อวานประมาณสองทุ่มนะครับผมมาเลสกาเนี่ยให้มี press conference ไปในเกมที่จะเจอกับคริสตัลพาเลซในคืนนี้นะครับผมมาเลสกาเนี่ยถูกถามว่ายังไงบ้างนะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่าอ่ะอันดับแรกเลยถูกถามเรื่องของไอ้แจ็คก่อน เขาบอกว่านักข่าวถามว่าเอ้ยไอ้แจ็คสันไม่ได้ลงเนี่ยคิดว่าแบบวันนี้จะมีผลไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยมีหลายสิ่งที่ต้องพัฒนาได้อีกนะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากแล้วนะในซีซั่นนี้เนี่ยเขายิงไปแล้วเก้าประตูนะซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาทำไปสิบสี่ประตูเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถ้ามาคิดดีๆนะเขาเนี่ยกำลังจะยิงประตูได้มากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำแล้วหวังว่าเขาเนี่ยจะทำประตูได้มากขึ้นและช่วยทีมของเราได้มากขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยเราพอใจของฟอร์มกับนิโคลัสแจ็กสันมากๆนะครับผมเหตุผลเนี่ย ที่เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมกับอิปสวิชเนี่ยเพราะเราเนี่ยเชื่อว่ามีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยที่สามารถช่วยทีมได้เช่นกันนะ แล้วก็มีการพูดถึงอีกนะครับผมบอกว่าเอ้ยการที่ตัวเจ็บๆเนี่ยกลับมาเอ้ยแบบเริ่มจะกลับมาได้หรือยังลาเวียเป็นยังไงริสเจมเป็นยังไงนะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่า ฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะเราเนี่ยอาจจะมีไอเดียที่ดีนะแต่ถ้าไม่มีผู้เล่นที่เหมาะสมเนี่ยเราก็จะเจอปัญหานะครับผมลาเวียเนี่ยอ่าเอาลูกมาลาเวียเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรานะและแน่นอนเมื่อมีเขาเนี่ยเราจะเป็นทีมที่ดีกว่านี้แต่เมื่อไม่มีเราเนี่ยไม่มีนะครับผมเราเนี่ยก็ต้องจัดการกับสถานการณ์แบบนั้นต่อไป ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราทั้งชนะแล้วก็แพ้ในเกมที่ไม่มีลาเวียนะครับผมแต่ถ้าถามผมนะเราเนี่ยจะเป็นทีมที่ดีกว่าเมื่อมีเขานะแต่มันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับผมริชเจมส์ก็เหมือนกันนะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมที่ เวลากลับมาแล้วเนี่ยทีมจะดีมากๆเลยนะทุกอย่างเนี่ยมันอย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะผมเนี่ยสามารถนะครับผมให้วิธีการเล่นให้แนวทางกับผู้เล่นทุกคนได้นะแต่ถ้าพวกเขาเนี่ยไม่ดีพอต่อให้ผมให้เครื่องมือที่ดีที่สุดแก่พวกเขายังไงนะเขาก็จะไม่ชนะในเกมดังนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผม มีการพูดถึงริสเจมต่ออีกนะครับบอกว่าริสเจมเนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะแต่เขาเนี่ย ต้องมาลุ้นกันนะว่าในเกมที่ในเกมเนี้ยจะได้ลงหรือเปล่าเพราะเขามีชื่อในเกมกับอิปสวิชไปแล้วนะครับผมทีนี้อย่างที่บอกนะเกมในวันพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้นะครับผมจะแตกต่างออกไปนะเขาเนี่ยอาจจะได้ลงก็ได้นะเราทุกคนเนี่ยรู้นะครับผมว่าเจมเนี่ยสำคัญกับเรามากแค่ไหนและหวังว่าเขาเนี่ยจะได้ลงช่วยทีมเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันนะ เช่นเดียวกันกับลาเวียนะครับผมกลับไปที่ลาเวียนะลาเวียเนี่ยใกล้จะกลับมาได้แล้วนะครับผมเขาเนี่ยเริ่มซ้อมกับทีมได้แล้วนะเราทุกคนเนี่ยมองว่าลาเวียเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับท็อปเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเตะประเภทนี้เนี่ยคือความฟิตเมื่อเขาฟิตเราไม่มีข้อสงสัยเลยในฟอร์มของเขาเขาจะคือยอดนักเตะเลยนะเราเนี่ยแค่ต้องเข้าใจวิธีช่วยเขาเนี่ยให้หลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บให้ได้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะ มีการพูดถึงนะครับผมอาคิรันดูสเบอรี่ฮอลยังไม่พร้อมลงเล่นนะครับผมส่วนอ่ะเข้าไฮไลท์กันแล้วกันเวสซี่โฟฟาน่านะครับผมเขาบอกว่าเวสซี่โฟฟาน่าเนี่ย อาจจะต้องพักยาวนะเนื่องจากบาดเจ็บ hamstring นะครับผมแล้วก็เบอร์โดบาเดชิลเนี่ยจะยังไม่กลับมาอย่างน้อยจนถึงกุมภาเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยมาเลสกาขยายเรื่องของเวสซี่โฟฟาน่านะครับผมเขาบอกว่า เราเนี่ย ยังไม่ทราบแน่ชัดนะว่าโฟฟาน่าเนี่ยจะพักนานแค่ไหนนะครับผมแต่เขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ hamstring นะแต่น่าเสียดายนะครับผมเราเนี่ยอาจจะขาดเขาไปอีกระยะหนึ่งเลยเหมือนกันนะและการไม่มีเขาเนี่ยเป็นเรื่องเสียหายสำหรับเราด้วยเหมือนกันนะ มาเลสกาบอกอีกนะบอกว่าผมเนี่ยเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับผมว่าผมเนี่ยรักเวสซี่โฟฟาน่ามากแค่ไหนนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นกองหลังที่ช่วยเราเนี่ยสามารถ press แล้วก็เล่นเกมได้อย่างดุดันนะและสามารถประกบตัวผู้เล่นอย่างโอลิวัตกินเนี่ยได้ทั้งทั่วสนามเลยนะครับผมเมื่อโฟฟาน่าเนี่ยบาดเจ็บเราเนี่ยเคยทำแบบเดียวกันนะครับผมก็คือเอาบาเดชิลนะครับผมมาเล่นประกบตัวกับโดมินิกโซลังกี้นะแล้วก็ประกบตัวได้ดีด้วยเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกองหลังของสองคนนี้เนี่ยบาดเจ็บไปนะโอ้โหมันเลยเป็นเรื่องที่โชคร้ายสำหรับเรานะและเราเนี่ยกำลังพยายามหาวิธีแก้ไขในเรื่องนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมทีนี้ มาเลสกาก็พูดถึงในเกมพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่า เอารูปนี้ก่อนแล้วกันมาเลสกาเนี่ยบอกว่าเป้าหมายของเราเลยคือเกมในวันพรุ่งนี้นะคือเกมในวันนี้แต่มันเป็นเกมสำคัญนะเหมือนทุกเกมนั่นแหละดังนั้นในตอนนี้เป้าหมายของเราเนี่ยคือเกมวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะเราเนี่ยไม่ชอบการแพ้และเสียแต้มนะแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่ส่งผลต่อเส้นทางและก็วิธีการเล่นของเราเพราะเราทุกคนเนี่ยรู้ว่าตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยคุณจะต้องมีเกมที่แพ้อยู่แล้ว เราเนี่ยจบช่วงแรกของฤดูกาลไปแล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเริ่มในช่วงที่สองเราเชื่อว่าเราจะชนะในเกมนี้ได้นะเราอาจจะแพ้เกมบ้างนะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการเห็นพัฒนาของทีมในแต่ละเกมนั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงต่อไปนะ มาเรสกาพูดถึงเรื่องของเกมวันนี้อีกนะเขาบอกว่ามันจะเป็นเกมที่ยากเหมือนเกมล่าสุดเนี่ยแหละพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ชัดเจนมากนะในแนวทางของโค้ชคนนี้นะครับผมและเมื่อไม่มีบอลพวกเขาก็เล่นเกมรับได้อย่างดุดันนะพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ถ้าคุณเปิดโอกาสให้พวกเขาเล่นเกมสวนกลับเนี่ยคุณอาจจะเจ็บตัวได้นะดังนั้นเนี่ยคุณต้องชัดเจนแล้วก็จัดการกับเกมทั้งสองทั้งสองสถานการณ์นะทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะ สุดท้ายแล้ว นักข่าวเนี่ยก็ถามถึงนะการกลับมานะครับผมของอารอนอันเซลมิโนนะครับผมคิดว่าจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะมาเลสกาเนี่ยบอกว่า เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์นะเขาเป็นผู้เล่นที่ดีอีกคนหนึ่งเลยเหมือนกันตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือให้เขาเนี่ยมาถึงที่นี่ก่อนปรับตัวหาที่พักและสร้างความคุ้นเคยในแบบที่เหมาะสมนะจากนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลาเขานะเพราะเมื่อเขาเนี่ยมาจากอีกซีกโลกนึงนะครับผมอ่ะเอาท่านี้หน่อยแล้วกัน มาจากอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยคุณต้องปรับตัวกับสิ่งใหม่คุณต้องพบกับโลกใหม่และวัฒนธรรมใหม่ๆเราเนี่ยจะพยายามช่วยให้เขาปรับตัวได้เร็วที่สุดอย่างแน่นอนเลยนะแต่ในตอนนี้เนี่ยแผนของเราคือเก็บเขาไว้นะครับผมไว้ที่นี่เนี่ยเพื่อทำงานร่วมกับเรานะแล้วค่อยตัดสินใจอนาคตของเขานะถ้าเขาอยู่ที่นี่นั่นก็เพราะว่าเราเนี่ยคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีและสามารถช่วยทีมได้แต่แน่นอนเขาเนี่ยอายุยังน้อยนะและมาจากอาร์เจนด้วยที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปเลยฟุตบอลเนี่ยก็คนละระดับกันดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจำเป็นต้องมีเวลาในการปรับตัวด้วยเหมือนกันนะ สรุปทั้งหมดนะสรุปทั้งหมดก็คือ โฟเอ่อโฟฟาน่าหายไปเนี่ยเจ็บแล้วก็ กระทบกับทีมกระทบกับผลงานการเล่นของทีมมากๆเลยเหมือนกันใช่ป่ะแล้วก็เอาบาเดชิลมาแล้วเอาชิปหายบาเดชิลก็เจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยขาดสองตัวนี้ไปเนี่ยมันเลยส่งผลต่อเกมรับของทีมและมาเรสกาเนี่ยจะพยายามหาทางออกในเกมรับต่อไปด้วยเหมือนกันนะส่วนนิโคลัสแจ็กสันนะครับผมอาจจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะเช่นเดียวกันกับริสเจมนะอาจจะได้ลงในเกมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมส่วนลาเวียแล้วก็ดูโซริฮอลยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะแล้วก็อารอนอันเซมิโน อย่างที่บอกนะเอาให้มันมาอยู่ก่อนเอาให้มันมาถึงก่อนนน่าจะมาถึงแล้วนะแล้วก็มีการลงซ้อมกับทีมอะไรประมาณนี้แล้วดูฟอร์มว่าฟอร์มเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาตัดสินใจอนาคตกันนะแต่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปนะว่าอนาคตของอันเซมิโนเนี่ยอาจจะไปจบที่สตาร์สบุกก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะเพื่อให้คุ้นเคยกับฟุตบอลยุโรปก่อนด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าในคืนนี้เนี่ยผลงานของทีมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังเกมอีกทีนึงแล้วกันนะอ่ะทีนี้ ไปพูดถึงสถิติกันหน่อยแล้วกันนะครับผมสถิติในเกมนี้นะเชลซีนะครับผมไปเยือนคริสตัลพาเลซนะอันดับที่ สิบห้า เชลซีอยู่อันดับที่ สี่ นะครับผมแล้วก็ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันมานะ ฟังดีๆ เชลซีชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยิงไป เก้า ลูก เสียไปแค่ สี่ ลูกเท่านั้นเองนะครับผม และเชลซีไม่แพ้คริสตัลพาเลซมายาวเลยนะครับผมถึง เจ็ด ปีแล้วนะ เจ็ด ปีไม่แพ้นะครับผมแพ้นัดล่าสุดเนี่ยย้อนกลับไปนะวันที่ สิบสี่ ตุลาปี สองพันสิบเจ็ด นู่นเลยนะครับผมก็เป็นในยุคของอันโตนิโอคอนเต้นะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ยแพ้ที่นี่แหละเซลเฮิร์สปาร์คนะครับผมไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะเป็นการเข้าการทำเข้าประตูตัวเองของอัสปิเกวต้านะครับผมแล้วก็เป็นลูกยิงของวิลฟริดซาฮานะและ และอ่ะให้ทายใครจำได้มั่งว่า หนึ่ง ลูกที่เรายิงใครยิงเออเออเออหนึ่งลูกที่เรายิงได้ใครยิง อ่ะลองลองคิดดูลองคิดดูลองคิดดู จำได้ไหม อ่ะให้เวลาคิดให้เวลาคิดอ่ะ ทุกคนบอกจำไม่ได้เลยตอนนั้นกูโหตอนนั้นแต่จริงๆตอนนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นเออเขาเรียกนะอุบัติเหตุลูกหนังเหมือนกันนะครับผมนัดนั้นเนี่ยฟอร์มดีมากนะแล้วก็เหมือนเนี่ยมามาโดนมาโดนลูกปิดกล่องนั่นแหละมาโดนลูกปิดกล่องของของซาฮาแล้วเราก็ยิงเพิ่มไม่ได้ใช่ป่ะ อ่ะไม่รอแล้วกันนะที่หนึ่งลูกที่เรายิงได้นะครับผมมาจากคนนี้ <laughs> ใครจะไปคิดลูกมงนะครับผมของติวเอะบากาโยโกนะมงเข้าไปนะครับผมมหาเทพมงเข้าไปนะก็ไม่รู้ว่ามหาเทพมงหรือเปล่าที่เออวันนั้นก็เลยแพ้ไปเลยนะก็อย่างที่บอกนะครับผมแต่ยังไงซีซั่นนั้นเนี่ยเราก็จบ ถ้าจำไม่ผิดเราจบ เรา เราที่ฟอร์มรูดอะใช่ป่ะเป็นเป็นปีที่ฟอร์มรูดมาเหมือนกันตอนนั้นก็เออแล้วอันโตนิโอคอนเต้ก็ออกไปใช่ป่ะเออถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็นั่นแหละ เป็นนัดสุดท้ายนะที่เราแพ้พาเลซแพ้พาเลซนะครับผมก็คือย้อนกลับไปเจ็ดปีที่แล้วนู่นเลยนะครับผมอ่ะแล้วผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมละเป็นยังไงนะครับผมเชลซีเนี่ยแพ้แพ้อิปสวิชมาสองประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยชนะเซาท์แฮมป์ตันมาสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผมก็ความมั่นใจต่างกันเยอะความมั่นใจต่างกันเยอะนะครับผมอ่ะและทีนี้ ไปคาดเดา line up กันหน่อย เอ้ยเอาโทษทีโทษทีมีสถิติอย่างอื่นอีกนี่ว่าอ่ะสถิติอย่างอื่นนะครับผมที่น่าสนใจที่น่าสนใจโทษทีลืมลืมลืมก็เชลซีนะ พอ หลังสามนัดหลังสุดเนี่ย ยิงไม่เออเขาเรียกนะยิงได้น้อยใช่ป่ะสถิติเนี่ยมันก็เลย เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเชลซี อย่างที่บอกนะอยู่อันดับที่สี่นะครับผมคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่สิบห้านะก่อนหน้านี้เนี่ยยิงประตูต่อเกมเนี่ย ยิงประตูต่อเกมเนี่ยเชลซีเนี่ยทำได้ประมาณสอง สองกว่าใช่ป่ะสองเกือบสามลูกอะไรประมาณนี้แต่พอนัดหลังๆเนี่ยเหลือแค่ยิงได้แค่ประมาณสองลูกต่อเกมเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็การเสียประตูเนี่ยเชลซีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับผมส่วนพาเลซเนี่ยยิงได้ต่อเกมอยู่ที่หนึ่งลูกนะและก็เสียเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด สี่สอง นะครับผมการสร้างการสร้างโอกาสต่อเกมเนี่ยเชลซีทำได้ประมาณเดิมนะ สองจุดหกสาม ต่อเกมนะครับผมพาเลซเนี่ยทำได้พอๆกันนะอยู่ที่ประมาณสองลูกต่อเกมนะครับผมก็ เอ่อถ้าเอาจริงๆเลยอะ ถ้ายึดตามตามสถิติเนี่ย มันก็ควรจะต้องชนะอยู่แล้วถูกป่ะแต่ด้วยฟอร์มการเล่นด้วย ด้วยปัญหาเกมรับ ต้องพูดแบบนี้แล้วกันเนาะมันอาจจะทำให้ <laughs> มันอาจจะทำให้เป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งสำหรับเราด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้ไปคาดเดา line up กันเนาะคาดเดา line up เนี่ยขอบคุณจาก WhoScored เหมือนเดิมนะครับผมบอกว่าเชลซีนะจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยมาในแผนหลังสามนะก็เชลซี นะครับผมจะใช้เป็นจะใช้เป็นโรเบิร์ตซานเชสนะเป็นผู้รักษาประตูใช่ไหมแล้วก็เป็นมาโลกุสโตนะครับผมเป็นแบ็คขวานะแล้วก็โทนซินนะครับผมโทนซินเป็นเซนเตอร์คู่กันกับรีวายโควิลนะแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นมาร์คุคูเรยานะครับผมแล้วก็เป็นไกเซโดยืนคู่กับเอนโซ fernandez นะและเนโตอยู่ทางขวานะครับผมแล้วก็ซานโชอยู่ทางซ้ายแล้วก็ตัวรุกจะเป็นโคพาเมอร์หน้าเป้าก็เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับผม อันนี้เอาแค่ของเราก่อน ถ้าบอกว่าริสเจมเนี่ยจะลงได้อาจจะเป็นริสเจม ที่ลงมาที่ลงมาเป็นที่ลงมาเล่นเป็นเป็นเขาเรียกนะแบ็คขวาแล้วก็หุบเข้ามาเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนไกเซโดเนี่ย ก็น่าจะยืนกับเอนโซอยู่แล้วนะเพราะว่าลาเวียยังลงไม่ได้ใช่ป่ะผมว่า ปรับถ้าปรับอะไรนิดนึงอาจจะปรับ อาจจะปรับเอาเอาตัว จริงๆก็พูดยากเหมือนกันนะอาจจะนะถ้าถ้าคิดแบบอีมุมได้เหมือนกันอาจจะเอาไกเซโดไกเซโดไปเซนเตอร์เอ้ยไปไปเล่นแบ็คขวา ก็ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าสมมติริสเจมลงมาเป็นเป็นแบ็คขวาเนี่ยอาจจะหุบริสเจมมาเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาขยับโควิลไปเป็นตัว cover เอามาคูคูเรยามาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย <laughs> ก็เป็นไปได้มันเป็นไปได้หมดอะแล้วอาจจะเอากุสโต้อย่างเงี้ยอาจจะเอากุสโต้มาเล่นเป็นแบ็คซ้ายโอ้โหคิดแบบนี้ก็ฉีกไปเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละถ้ามาเรสกาบอกว่าจะปรับแผงหลังก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะใช้แผนไหนถึงจะดีที่สุดนะครับผมส่วน คริสตัลพาเลซก็ชุดใหญ่อยู่แล้วนะดีนแอนเดอร์สันนะครับผมมาร์เคฮีนะชาโลบาเนี่ยไม่น่าได้ลงนะครับผมแล้วก็เป็นมูนยอสนะครับผมฮิวส์นะทาริมิเชลนะครับผมอาเอเซ่ซานะครับแล้วก็มาเตต้าก็เป็น เกมรุกของเขาที่ที่จัดเต็มมาใส่กับเราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ในนัดนี้นะ WhoScored เนี่ยบอกว่าเชลซีจะมาชนะที่นี่หนึ่งประตูต่อสองนะ WhoScored ยังไว้ใจเชลซีนะแล้วก็แต่ Evening Standard ไม่แล้วนะ Evening Standard บอกว่าเชลซีจะมาเสมอที่คริสตัลพาเลซเนี่ยที่เซลเฮิร์สปาร์คหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมและแต่ออปต้าก็ยังให้เชลซีนะแต่ออปต้าเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยออปต้าเนี่ยบอกว่าเชลซีมีโอกาสชนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สังเกตดีๆนะก่อนหน้านี้ออปต้าเนี่ยบอกว่าจะให้เชลซีเนี่ยชนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหลังๆนี่พอไม่ชนะมาสามนัดติดนี่คือให้มาเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมถ้าถามผมนะ ในเกมนี้ มันต้องเรียกความมั่นใจว่ะ คืออันนี้เราไม่พูดถึงลุ้นแชมป์นะแต่ถ้าเราจะยึดตามเป้าหมายเดิมของเราคือลุ้น top four ถ้าเราต้องการลุ้น top four เราต้องชนะกลับมาชนะและเราต้องเกาะหัวตารางต่อไปถ้าเราไม่ชนะในเกมนี้นะทุกคนฟังดีๆถ้าเราไม่ชนะในเกมนี้เนี่ยแล้วถ้าเราโดนคนอื่นเนี่ยเหยียบหัวขึ้นไปอีกเนี่ยอย่าลืมอย่างที่พูดไปแล้วนะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยห่างกับเราแค่สามแต้มนะแต่นิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะเจอเกมยากหน่อยเพราะว่าเจอสเปอร์นะแต่นิวคาสเซิลก็ยังมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่านักเตะหลายๆคนฟอร์มดีนะโดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์อีซักถูกป่ะ ถ้า นิวคาสเซิลเนี่ย ชนะชนะสเปอร์ขึ้นมาเนี่ยจะมีแต้มเท่าเรานะแล้วก็ ผลต่างประตูได้เสียเนี่ย ไม่ห่างกับเรานะเราเนี่ยบวกสิบห้านิวคาสเซิลเนี่ยบวกสิบเอ็ด ลองคิดสภาพนะว่า ถ้านิวคาสเซิลยิงสเปอร์ไส้แตกขึ้นมา สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แซงเลยแซงเราเลยถูกป่ะแต้มเท่าแต่แซงเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ยังไงก็ต้องชนะเนี่ยไปเบียดเบียดอย่างน้อยกลับไปแซงที่สามแซงฟอเรสต์ขึ้นไปก่อนอะไรประมาณนี้เราไม่ได้ที่สองอีกแล้วเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้มีสามสิบเก้าแต้มเนาะเราเนี่ยห่างกับอาร์เซนอลสี่แต้มและเราก็ห่างกับลิเวอร์พูลตอนนี้สิบแต้มด้วยซ้ำและลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าเราหนึ่งนัดด้วยถ้าตีเนี่ยอาจจะห่างกับลิเวอร์พูลประมาณสิบสามแต้มเลยด้วยซ้ำถูกปะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดก็คือเราต้องเกาะ เราต้องเกาะหัวตารางต่อไปด้วยการชนะเนี่ยแหละชนะคริสตัลพาเลซพาเลซเนี่ยเออ เอาจริงๆด้วยสถิติอะไรต่างๆเราไม่ชนะเอ้ยเราไม่แพ้มาเจ็ดปีแล้วนะเว้ย แต่ไอความไม่ชนะไอ้ไอไม่แพ้มาเจ็ดปีนั่นแหละ แม่งก็พร้อมถูกทำลายได้ทุกเมื่อนะอะไรแบบนี้แม่งน่ากลัว อ่าถ้าพูดถ้าพูดถึงฟอเรสเนี่ยฟอเรสก็จะเจอกับวูฟเนาะวูฟก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชมา ก็อาจจะเป็นงานยากของฟอเรสก็ได้ด้วยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆในในสัปดาห์นี้เราอาจจะจบอันดับที่สามก็เป็นไปได้ถ้าเราชนะนะถ้าเราชนะนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันสี่ทุ่มคืนนี้นะครับผมเวลาเที่ยงคืนเนี่ยเกมจบก็เดี๋ยวมีคำตอบกันแล้วเดี๋ยวไลฟ์หลังเกมค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนั่นก็คือข้อมูลที่เตรียมมาให้เอาหน้าตัวเองกลับมาก่อนนะ อ่ะทุกคนที่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยได้เพื่อนๆมาพูดคุยกันด้วยนะครับผมสวัสดีคุณ เอฟ เอ็ม Mobile ด้วยนะขอบคุณคุณวินัยด้วยนะครับผมทำไมพูดอะบ่อยจังอ่ะถ้าพูดอ๋อนี่จะเป็นเข้าใจฮะ สวัสดีคุณมีซ่าด้วยนะครับผมคืนนี้เฉือนหนึ่งสองนะอ่าเลขเดียวกันกับ Who Score เลยนะครับผมอ่ะก็ เออ ผมถ้าถามผมนะยังพูดอีกทีผมคิดว่ายังไง คือคือไม่ไม่ต้องเอาความรู้สึกเลยนะว่าแบบจะชนะหรือเปล่าอยากให้แม่งชนะ <laughs> คือต้องชนะถ้าเราพูดว่าเราจะไปแชมเปี้ยนลีกนะ เราต้องชนะยังไงเราก็ต้องชนะเราต้อง เราต้องเรียกฟอร์มเราต้องเรียกความมั่นใจอะกลับมาให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันรูดได้เหมือนกันนะ คือมาเลสกาก็บอกแหละไม่ใช่ลุ้นแชมป์ก็ก็พูดย้ำอีกทีว่ากูรู้แล้วว่าไม่ได้ลุ้นแชมป์แต่มึงไม่ต้องทำให้กูเห็นขนาดนี้ก็ได้ <laughs> ถูกป่ะเพราะฉะนั้น คืนนี้ยังไงก็ต้องชนะนะยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วนะครับผม คือ อ่ะ อยู่กันสั้นๆนะทุกคนอยู่กันสั้นๆอยู่กันไม่ยาวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปทำคลิปข่าวต่อเออเออฟิตเหมือนกันนะฟิตเหมือนกันนะครับผมขอโทษอีกทีนะขอโทษทุกคนนะครับผมวันนี้เนี่ยเออผิดเวลาไปหมดเลย ผิดเวลาไปหมดแล้วก็เพราะมันเกิดจากความเข้าใจผิดนี่แหละว่า ว่าแข่งพรุ่งนี้แข่งพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้รีบอะไรมากมายใช่ป่ะโอ้โหพอแม่งแบบเข้าใจวันผิดปุ๊บเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยนะครับผมขอโทษทุกคนอีกทีหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวในคลิปข่าวเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีเรื่องของผมว่าน่าจะมีเรื่องของกองหลังเล่าให้ฟังเยอะเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าว่าข่าวเยอะหรือเปล่าถ้าข่าวไม่เยอะก็ขอโทษทุกคนอีกทีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์หลังเกมเลยแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะมีนะมีนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ อ่ะช่วงท้ายๆแล้วนะทุกคนใครอยากชวนคุยอะไรทักกันมาก็ได้เลยนะครับ แต่จริงๆนะผมว่าอันเซลมิโน่อ่ะ มีสิทธิ์นะฟังดีๆมีสิทธิ์มีสิทธิ์ย้ายมีสิทธิ์เขาเรียกอะไรวะ มีสิทธิ์ที่จะถูกปล่อยยืมตัว และเราน่าจะได้กองหลังใหม่เออเป็นไปได้นะเป็นไปได้ แต่กองหลังที่มันมีข่าวตอนนี้แม่งก็เงียบเชียบเลยว่ะ อย่างที่ผมพูดกับทุกคนไปนะว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีข่าวอะไรกับทีมเราหรอกแต่ตอนนี้เนี่ยหลายๆทีมเริ่มติดต่อไปแล้วนะอย่างอิปสวิชอิปสวิชก็ เออมีทักนาโปลีมีมีคุยกับนาโปลีว่าว่าจะดึงตัวดึงกองหลังมาเพิ่มด้วยซ้ำนะ ส่วนนี้ก็ให้ให้ทีมอื่นเขาไอ้นี่ไปก่อนผมว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเนี่ยเราเนี่ยน่าจะเริ่มมีข่าวมากขึ้นนะ ผมว่านะเนี่ยเดี๋ยวอัลฟี่กิลคริสอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์จะถูกมีสิทธิ์ถูกขายขาดด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าเชลซีอ่ะอย่าลืมนะว่าเชลซีอ่ะปล่อยเซนเตอร์ออกไปยืมหลายตัวเหมือนกันนะแต่ไม่เรียกใครกลับมาเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะซื้อกองหลังใหม่ อ่าเอาชาบับทีมในซาอุจะดึง จะดึงลาเมล่านะของวูไปร่วมทีมนะ เอาข่าวของทีมอื่นเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน เนี่ยภูริสิทธิ์หายเจ็บกลับมาช่วยมิลานได้ด้วยนะ เหมือนชนะเลยมั้งฟอร์มดีนะฟอร์มดีภูริสิทธิ์ แล้วก็ แมนยูแมนยูกำลังจะขยายสัญญาให้กับแฮร์รี่แม็กควายแฮร์รี่แม็กควายนี่นี่ เนี่ยอิปสวิชกำลังจะเซ็นเบนกอดฟี่นะจากอตาลันตาไม่ใช่นาโปลีโทษที อ่ะทุกคนประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปทำคลิปข่าวก่อนถ้ามันมีนะ <laughs> ถ้ามันมีข่าวเยอะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปข่าวนะครับผมแต่ถ้าไม่เจอนะก็เดี๋ยวไปเจอกันในรับหลังเกมนะคืนนี้เลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะใครมาดูย้อนหลังก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมไลน์คอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องbordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย